สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้อากาศเย็นค่ะ มวลอากาศเย็นจากจีนลงมาถึงตะวันออกบ้านเราเลย นี่ค่ะ นกนางแอ่น มาเกาะอยู่ที่สายไฟนะคะตอนนี้นี่เป็นเวลา 10 โมงแล้วนะคะ แต่ไม่มีแดดนะคะ อากาศก็เย็น ป้าน้อมก็เลยจะมาขุดหลุมเพื่อปลูกมะละกอนะคะ ก็พอดีว่าน้องอ่ะเขามาทำที่ปลูกผัก ตรงอยู่หน้าบ้านนะคะ ช่วงหน้าบ้าน แล้วก็คือเอาพวกเศษผักเศษผลไม้ ใบไม้ใบหญ้าอะไรเงี้ยนะคะ มาหมักไว้ที่ในดิน แล้วปรากฏว่าต้นมะละกอเกิดขึ้นมาค่ะเนี่ย ป้าน้อมก็เสียดายนะคะ ก็เลยจะเอาต้นเขาไปออกไปปลูก ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเป็นพันธุ์อะไร เพราะว่าตอนที่เอามาลงมาหมักดินตรงนี้ก็เก็บสารพัดมาหมักนะคะ <laughs> ก็เลยไม่รู้ว่าพันธุ์ก็เป็นไงก็ลองปลูกดูก่อน ว่าเขาจะเป็นสายพันธุ์ไหนออกลูกมาแล้วค่อยว่ากันอีกทีนึง มีหลายต้นเลยค่ะ แต่ก็น่าจะได้ปลูกแค่ น่าจะได้แค่กอเดียวได้ต้นเดียวนะคะ จะปลูกตรงระหว่างเนี่ยค่ะ ระหว่างตรงนี้ก็คือเป็นต้นไม้เก่าต้นมะม่วงที่ว่าโค่นไป แล้วเขาก็เลยตาย ตอนแรกป้าน้อมว่าจะบำรุงเขาไว้ให้เขาแตกต้นออกมาใหม่ แล้วก็จะไม่ให้เขาสูงไม่ให้เขาโตไงคะ แต่เขาก็ไม่รอดนะคะ เขาแตกออกมาอยู่ แต่ว่ามีตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะมากินต้นเขาอ่ะ เขาก็เลยตายค่อยๆตายไป แตกกิ่งออกมาเยอะอยู่นะคะ ตอนนั้นก็คือมารดน้ำใส่ปุ๋ยเอาไว้ แตกกิ่งออกมาแต่แล้วเขาก็ตาย ก็เลยไม่เหลืออะไรเลย เขียวเสวยค่ะต้นนี้เสียดายมาก <laughs> เขาออกลูกเยอะอยู่นะคะ ตอนที่โค่นไปตอนนั้น แล้วก็ตรงช่วงนี้ก็เป็นกอข่อย ก็จะได้พื้นที่ตรงกลางเนี่ยค่ะ ก็น่าจะปลูกได้หนึ่งต้นนะคะ ได้หนึ่งต้นก็ยังดี ก็เนี่ยค่ะป้าน้อมก็จะทำการขุดหลุมตรงนี้นะคะ เพื่อจะปลูกเขา ค่ะมาต่อ ตอนแรกว่าจะไม่ให้ชมตอนขุดหลุมนะคะ แต่เดี๋ยวมันจะได้เวลาน้อย ก็เลยขุดไปแล้ว ก็มาอีกสักนิดก็แล้วกันนะคะ ก็เดี๋ยวให้ชม หลุมนะคะที่ขุด เดี๋ยวขุดลงไปอีกสักนิดนึงค่ะ เราต้องขุดลึกนิดนึงนะคะ เพื่ออะไรเดี๋ยวลองมาชมกันค่ะ ก็น่าจะพอประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาพวกเศษหญ้าที่เมื่อกี้ประนอมถากตรงหน้าดินนะคะ ที่อยู่ตรงริมริมหลุมเนี่ยนะคะ เอาลงไปที่ก้นหลุมก่อนนะคะ แล้วก็เอาดินโรยกลบสักนิดนึงค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ ประนอมมีเศษผักนะคะ ก็จะเอาเศษผักเนี่ยแหละค่ะ ใส่ลงไปที่ก้นหลุมด้วยนะคะ นี่นะคะ ก็จะกลบไว้ประมาณนี้พอ แล้วเดี๋ยวก็เอาต้นมะละกอมาลง ลงต้นมะละกอไปแล้วเราก็จะเกลี่ยดินมา กลบนะคะ ที่โคนมะละกอนะคะ ก็ขอหยุดไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไป
ก็มารับชมกันต่อค่ะก่อน
เอาต้นเบี้ยมะละกอได้มาแล้วนะคะ ต้นเบี้ยมะละกอ เดี๋ยวเราก็จะทำการฝังต้นมะละกอลงไปค่ะ นี่นะคะ แล้วก็เกลี่ยดินเอาไว้ให้กับพอดีกับหลุมเสมอกับหลุมไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าฝนตกลงมายังไง ถ้าเกิดว่าเราไม่ให้มันเสมอ เดี๋ยวฝนตกลงมาน้ำจะแช่ ก็ เดี๋ยวพอเขาโตขึ้นอีกสักนิดนึง เราก็จะเอาดินตรงส่วนที่เหลือเนี่ยเข้ามาถมโคนเขาขึ้นมาอีก เพราะว่าป้านอมเคยปลูกแล้วครั้งหนึ่งป้านอมทำประมาณนี้ เขาเจริญงอกงามดีอยู่ค่ะ ก็เลยจะลองทำแบบเดิม ว่ามันจะเป็นผลดีอีกหรือเปล่าก็ต้องรอดูนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามารับชมคลิป ขอบคุณทุกท่านมากๆค่ะ แล้วเอาไว้จะอัปเดตให้ดูนะคะ <laughs> ว่าผลปรากฏแล้วเป็นยังไงจะดีไหมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอทุกท่านจงมีความสุขนะคะ